สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้องซี่ตามต่อแนวทางตัวเลขของ อาจารย์เซียนนครพนมครับพี่น้องครับ หลังจาก คลิป แรกครับพี่น้องเนาะที่ผ่านมาก็คือเลขฝันเด้อครับผม เลขฝันอาจารย์ครับผมครับ กลับไปเขาเลขเล่าคือจังเพิ่นวายเลยครับพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาครับผม ครับอาจารย์ให้ ว่ามีคนมาเขียนเลขให้ครับผมตัวดำๆเป็น ปิ่นแผ่นลงมานะครับผมเป็นปิ่นกระดาษตัวเลขลงมา8402ครับผม รู้สึกว่าตัดเลนหรือว่าประกบคู่กับสิปี82นี่นะครับพี่น้องครับมื้อนั้นก็ อัดคลิปกับอาจารย์ก็บอกว่าสิลงเล่าวพอดีครับพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่ผ่านมาครับ ขอโทษที่ครับพี่น้องวันจันทร์ครับ เลขก็เลขออก2882ครับผมครับ เอา สำหรับเลขมีที่มาเด้อครับพี่น้องที่ลอกค่อยครับผมครับที่ลงไปให้ คลิปแรกก็คือ6ครับพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ไปฟังอาจารย์นำกันเด้อครับผมว่าเลขมีที่มาอาจารย์จะแจกแจงจังไดครับผมครับ มีหลายสายครับพี่น้องเนาะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขครับ อาจารย์เซียนนครพนม เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์ น้ำเชียร์และก็อูน้ำชัยเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลข อาจารย์กันเลยครับ
ฮัลโหลครับ
ครับอาจารย์เก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
สวัสดียามค่ำๆครับ
ครับผมครับอาจารย์ ครับกลับถึงบ้าน
เพิ่งจะลงเลขเสร็จเมื่อกี้
อ๋อเลข
มาต่อ YouTube ต่อ
ครับ
ครับ
ครับผม
ต่อเลขไทย YouTube ต่อ
ถึงที่พักแล้วบ่ครับอาจารย์
ถึงตี 2กว่าๆครับเมื่อคืน
อ๋อครับผมครับ
ดีนะที่ได้นอนนิดนึง
ครับ เฮ็ดงานต่อเลยบ่ครับ
เพราะว่า เฮ็ดงานครับเฮ็ดงานต่อเลย
ครับ
เพราะว่า นั่งรถมากับหลานรถตู้หลานเพราะว่า ตีตัวนอนเลยผม
ครับ
<laughs> เหยียดเลยอ่ะ เพราะว่ามันมีคนอยู่สองคนอยู่ข้างหลัง
<laughs> ครับ
<laughs> เอามอเตอร์ไซค์ลงอยู่ข้างล่างแล้วก็ <laughs> นอนยาวเลย
ครับอาจารย์
เออ
เอาเดินทางปลอดภัยแล้วครับผม
ครับถึงที่หมายแล้วครับ
ครับ เอาต่อมาฝากเจ๊อยู่บ่ครับผม
แต่ว่า
<laughs>
<laughs> ก็มีคนอยากกินน้ำอยู่เนาะคือบอกมาเพื่อนี่
ครับ
ต่อ
ครับผม มื้อนี้อาจารย์จะมาลงแนวทางครับผม
ลงแนวทาง เลขสายในที่เข้าหนึ่งนะครับ
ครับผม
สายนั่นแหละ
ครับ
สายนี้เนี่ยน่าจับตาครับ สายเนี้ย
ครับผมสายนี้น่าจับตาได้ครับพี่น้อง
ใช่เพราะว่าสายนี้ตั้งแต่ให้ ก้าวมาเชียร์ไปยังไม่หลุดเลย เข้าตลอด
ครับ
เพราะว่าเขาเน้นบนก็คือบนเลยอ่ะ
ครับผม
มันเป็นที่แบบ เออ มันใช่อ่ะอะไรประมาณนี้
นี่นะครับผม
มันมาแต่ถ้าผู้ใดมาวิ่งรูดก็คือวิ่งรูดบนนั่นแหละ
ครับ
ที่ผมวิเคราะห์ว่าผมว่าหนึ่งมันต้องมีเห็นใช่ปะ
ครับผม
ขีดเส้นใต้ว่าหนึ่งอยู่เนาะ
แมน
แต่ผมไปบ่ฮอด <laughs> ผมบ่มาหา
<laughs> ครับ
วันนี้ก็มาเลขวิ่งที่นั่นแหละครับที่ได้มา
ครับผม
6กับ5บนครับ
6กับ5เด้อครับพี่น้อง อันนี้
พอดีจังหวะที่คนอยู่บ้านเพิ่นบอกว่า5อยู่หลัก10ผมก็จะเน้นที่5เอา
ครับผม
เพราะว่าสายนี้เพิ่นก็บอกว่าตัวหนังสือแดงๆมาที่5ครับ เพิ่นเน้นเพิ่นจะใส่สีแดงๆมา
อืม
ถ้าเพิ่นดับเพิ่นจะเขียนว่าตัวหนังสือมืดๆดำๆเพิ่นว่า
ครับ
ผมจำวันนั้นเพิ่นเฮ็ดมาแบบซั่น
ครับอาจารย์
เนี่ยเบิ่งเอาครับว่าทีนี้เลขที่ว่ามาจากนครพนมที่ว่าคนนั้นนะครับ อาจารย์คนที่เพิ่นสอนสูตรผมน่ะเพิ่นบอกว่าเลขจะติดบนน่ะ5
ครับ
6 7 8
อ๋อเพิ่นให้เลขติดบน
วิ่งใส่กันเลยใช่ครับเพิ่นบอกผมมาตั้งแต่มื้อนั้นแล้วผมก็ลืมบอกไป
5 6 7 8
อะไรผมก็เลยลงทีเดียวเลยครับเพิ่นบอกว่าเอาจับกอดข้อกันก็ได้เพิ่นว่ามันอาจจะเป็น3ตัวบนในนี้เลข4ตัวเนี้ย เนี่ย
อ๋อ
ครับ
อาจารย์นั่นที่ว่าเพิ่นเก่งๆอะ3ตัวครับผม
ครับแต่ว่ารออีกเพิ่นอีกที่หนึ่งคือโค้งสุดท้ายเพิ่นเดี๋ยวผมสิบอกเอาคืนไปได้อีกที่หนึ่งอันนี้คือมาคร่าวๆก่อนครับเพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นเขียนให้ว่าเลขที่ต้องติดบนคือ4ตัวนี้เพิ่นว่า
ครับผม นั่นเทียกับกอดข้อกัน
เพราะว่าผมก็
ครับ
มันเทื่อกอดข้อกันเพราะว่าเพิ่นคัดออกมาแล้วคือ4ตัวนี้ตัวเด่นเพิ่นเลยครับ
ครับผม
แล้วผมก็มาจับกับสายในผมก็คือเป็นเลข56ครับ
ครับผม56
57ครับครับ56 57ครับ
57
ครับ58ครับ
58
ก็ผมก็กัน6ไว้ก็คือ67กับ68ครับ
67 68
ครับผมกันไว้แค่นี้
อันนี้ตัวกันครับผม
เพราะว่าหลักร้อยผมยังไม่ได้คำนวณอะไรเลย <laughs> อันนี้คือ
ครับ
เขียนเมื่อตะกี้นี่นะครับนี่มันยังไม่ถึง5นาทีเลยเนี่ยเขียนเมื่อตะกี้ก็เอาเลยเนี่ยคือพอมันลง
ครับอาจารย์
ผมก็จับใส่กับเลขของเพิ่นของผมยังไม่ได้คำนวณจักเล่มอยู่
ครับ มีเลขมีที่มากับเลข
เออ เอาเลขแม่นเอาเลขที่มากับเลขเพิ่นบนจับใส่กันเลย
เซียนเด็ดใหญ่ครับผม ครับ
ครับ จับใส่กันเลย
นี่แหละครับพี่น้อง
แล้วก็มีเลขล่างแค่นั้น
ครับเลขล่าง
ครับเลขล่างก็ติดไปที่7อันรอบนี้มันสิ3ตัวเด้อเพราะว่าเพิ่นให้มามันจะเป็นแบบมันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรล่ะเลขมันจะมาบนล่างบนล่างเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะ
ครับผม
มี7ครับ
ครับ
มี8ครับ
78
แล้วก็มี6ครับ
786ครับผม
คือตัวเด่นเพิ่นคือ7ครับ
ครับ เด่นล่าง 7ครับ
เพิ่นสิใส่ตัวแดงๆครับเด่นล่างคือ7เพิ่นใส่ตัวสีแดงๆมา รอบนี้อาจจะแม่นของเพิ่นก็ได้เข้าบนล่างอีก <laughs> เหมือนรอบนั้นมั้ง
ครับ
แต่ว่าเลขบนเพิ่นแม่นเจ้าเนี่ยผมสังเกตมาหลายรอบแล้วเลขเข้าเลขบนตลอดเลยอ่ะ
เน้นบนเลยเนาะครับผม
เลขบนเพิ่นเน้นมาเน้นบนคือมาตลอดเลยคือสองตัวบนน่ะคือไม่พลาดเลยสายอีกสายหนึ่ง
ครับฟังไว้เด้อครับพี่น้อง
ครับ ไปย้อนสถิติดูก็ได้
ครับ
เพราะว่าบนนี่เข้าดีตลอดอะเลขเพิ่น แต่ล่างมีหลุดเป็นบางครั้ง เป็นบางงวดอะ แต่ส่วนมากบนจะแม่นสายเนี้ย
ครับ
สายที่ผมได้มาเนี่ยครับ ล่างก็ผมก็จะอย่าลืมอีกอันนึงคือเพิ่นบอกว่าผมเอาทีเด็ดไอ้เลขวิ่งไปให้เนาะเพิ่นก็บอกว่า70เลยฟันเลยแล้วผมบ่ต้องกลับแล้ววะอาจารย์ที่ให้มาเนี่ยทางนครพนมเนี่ย
ตัวได้ครับผม
70ล่างแขนๆเม็ดเดียวแล้ววะ
โอ้อาจารย์ที่เพิ่นให้เลขติดบนนี่บ่
ครับ แล้วบอกผมมาอย่างนั้นผมก็เลยมาฝากพี่น้อง FC ผู้ใดมักกระจัดขัดกระพาน
ครับ
ครับลองหาหยิบลอตเตอรี่ลองเบิ่งเพื่อบ่ถูก70ก็อาจสิถูกแบบ เลข อะไรล่ะ3ตัวท้ายก็ได้
แม่นครับผม
เออเพื่อฟุกเนาะ
ครับ เดี๋ยวเลขหมุนเลขหยังครับผม
แม่นเพื่อถูกเลขรางวัลอื่นครับ
อาจารย์ที่จับคู่เลยครับผมของอาจารย์
เพิ่นบอกว่า จับคู่ก็คือผมก็จับกับเลขเด่นเพิ่นนั่นล่ะเอาใส่ที่หลัก10ที่ผมเห็นมันแม่นๆอยู่เพิ่นบอกว่าหลัก10มันแม่นเอาก็ลองจับลองเบิ่ง
ครับผม
ของผมยังบ่ได้คำนวณเลย
ครับ
<laughs> คือหลัก10กับเพิ่นว่า2 3 4 5ครับ
2 3 4 5
ผมก็เลยจับใส่กับอันนี้ครับก็เป็น27ครับ
27ครับผม
แล้วก็28ครับ
28
26
26ครับผม
ครับ แล้วก็ ผมจับไม่เยอะนะผมเอาที่เน้นที่7มากกว่า
ครับอาจารย์
แล้วผมก็จับไปที่37เลยบัดนี้
37
47 57 ครับ
47 57
ครับเอาแถมนี้เลย
ครับผมเห็นเป็นหลัก7ครับ
ครับเน้นหลัก7
แล้วก็มีเลขพิเศษของอาจารย์เนี่ยนครพนมที่ว่า
เพิ่นสอนสูตรให้
ครับผมอาจารย์ใหญ่เพิ่นครับ
ที่ว่าเพิ่นเข้า3 ตัวดีๆครับ
70นะครับพี่น้องเนาะ
70แค้นๆแล้วว่าบ่ต้องกลับแล้วว่า
ครับเลขเพิ่นฝากมา
เพิ่นคือจังเพิ่นมาเว้าคือจังเพิ่นมั่นใจอะครับ ผมก็โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้ ถ้าเบิ่
<laughs> ครับ
งว่าเพิ่นสิแม่นบ่ข้างล่างเพิ่นน่ะแต่ว่าเลขบนเพิ่นแม่นครับ
ครับผม เลขบน5678ครับผมต้องมีให้เห็นเพื่อวิ่นกันครับผม
ครับ ต้อง เผลอๆวิ่นกันมาแล้วว่านะเนี่ยเลขติดบนต้องมีอันนี้แล้วว่า
ครับ
เผลอๆมันสิเป็นหาอิหยังแล้วว่าหามันอยู่หลัก10บนแล้วว่า
ครับ
เราบอกจังซั่นครับ
เอา
มันก็มาตรงกับเลข
ลองเบิ่งครับพี่น้อง
ตรงกับเลขมีที่มาครับ
ครับ
อา
นี่แหละครับผม
ผมเลขเพิ่นน่าจับตามากเลยมันชนกับเลขวิ่งสายในผม
อาจารย์เบิ้งแล้วมักนำเลขอันเขาก็เจ้าบ่ครับผม
มักครับมัก
ครับ
แต่บ่รู้มันสิเข้าคู่ใดแค่นั้นแหละ
ครับผม56 57 58
ผมว่า 5 นะนั่นแหละครับ56 57 58
นี่ครับพี่น้องลองเบิ่งเด้อครับผม
ถ้าเพิ่นมาเบิ่งวิเคราะห์มาอีกผมก็ยังบ่ทันได้คำนวณของผมอยู่
เลข สายนี้ถือว่าเด็ดเลยเด้อครับพี่น้องสายนี้
สายนี้ถือว่าเด็ดแล้วครับ
ครับโดยเฉพาะเลขบนครับผม5หลัก10ครับพี่น้อง ครับ สายหลุดได้ก็หลุดหาเด้อครับพี่น้องเนาะ
แม่นครับขีดเส้นใต้ที่5เลยครับรอง 6
ครับหลุดหาหลัก10ไปเลยครับ เพื่อได้โชว์ได้ลาภไปนำกันเอา
ตั้งแต่
ลองเบิ่ง
ลงช่องก็คือยังไม่หลุดนะสายเนี่ยครับ
ครับ
ก็เดินยาวมาตลอดอยู่นะตั้งแต่ เดือน8แล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> ผมว่านะ
ครับผม
น่าจะประมาณนั้นนะเดือน8เดือน9เดือน10เดือน11แล้วนั่นนี่
ครับ
น่าจะใช่นะ
เอานี่แหละครับพี่น้องเนาะการันตีแล้วเด้อครับผมเพราะว่า สถิติเพิ่นก็โอเคแล้วครับ เลขมีที่มาสายบน ครับ ก็มาเชียร์กันขอบคุณอาจารย์เด้อครับผมสิรบกวน
ครับผม
เวลาอาจารย์ส่ำนี้ครับผม
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับรวยกัน
เอาครับพี่น้องครับผม ครับเลขมีที่มา เซียนนครพนมครับพี่น้องเนาะ บน6กับ5ครับพี่น้อง บน6กับ5เน้น5เด้อครับพี่น้องเน้น5โดยเฉพาะเป็นหลัก10พร้อมครับผมครับ ถือว่าตอนนี้กระแสเลข เก่ามาเชียร์กับ ทำคลิปกับน้ำเชียร์ครับพี่น้องเนาะถือว่าเลข4 5 6นี่สูตรที่ว่าเดินดีนี่ครับผมก็ถือว่าลดยากครับพี่น้องเนาะก็ถือว่า มาแรงอยู่ครับพี่น้องครับผมกระแสเลข4 5 6ครับพร้อมกับ ไปชนกับเลขพี่ประกายพร้อมเด้อครับพี่น้องที่เก่ามาเชียร์ได้ลงไปก็คือ6กับ5ครับผมครับจังไดก็ ขอให้มาครับพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้กระแสดังมากดังมากครับอีหลีครับผมครับเลข5ครับเพิ่นก็ได้มาคือกันครับพี่น้องเนาะอาจารย์เซียนนครพนม ครับสายนี้เพิ่นก็คือ5หลัก10บนเนี่ยครับผมแล้วก็เลขอาจารย์ที่ว่าเพิ่นไป รู้จักกันอยู่ตอนเพิ่นกลับต่างจังหวัดเด้อครับผมอาจารย์เซียนนครพนมเพิ่นก็มีเซียนใหญ่อยู่พุ่น เพิ่นว่าเลขติดบนต้องมีให้เห็นครับผม5 6 7 8เพื่อกอดข้อวิ่นกันครับผม ครับ อาจารย์ก็เลยเอามาประกบกับเลขมีที่มาเนี่ยครับพี่น้องได้5 6 5 7 5 8ครับผม6 7และ6 8ตัวกันครับ นี่คือชุดบนนะครับผมชุดล่างก็จะมี7 8 6ครับผมเป็นตัวเด่นโดยเฉพาะ7ตัวเด่นครับผมเด่น7ล่าง หลัก 10 มี 2 3 4 5 ครับผมครับ ประกบคู่ 27 28 26 37 47 และก็ 57 ครับผม แถมเลขที่ว่าอาจารย์ที่เพิ่นอยู่ต่างจังหวัดนครพนมกับอาจารย์ได้อครับผม ครับ ก็คือ 70 ครับผมเนาะเพิ่นให้หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ตัวนี้ครับผม เอาครับพี่น้องเลขสายบนเลขมีที่มาครับเซียนนครพนมก็ได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยและเงินไปนำกันครับผม ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 66 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ